สามสีหนูหายไปไหนมาลูกหืม หายไปสี่ห้าวันเลยอ่ะ หนูไปกินข้าวที่ไหนมาหืมหนู หนูหิวหนูก็มากินนะคะหนูหายไปเลยอ่ะ อืมเป็นห่วงหนู อืม แล้วตองอ่ะหนูตองโอ้ย โอ้นมเป็นเต้าเต้าแล้วเนี่ย โอ้ยหนูตอง อืม นมคาดแล้วเนี่ยนมเต้าเต้าเนี่ย
เลี้ยงกันไหว
อืม หนูหายไปสี่ห้าวันเลย เป็นห่วงหนูโอ้ หนูไปกินข้าวที่ไหนมาหืมหนูมาหิวกะ มาเห็นมากินข้าวเลย หนูหิวหนูก็มานะ โอ้ลูก อากาศก็เย็นอ่ะหนูไปนอนไหนเนี่ยหืม ฮะลูกหนูไปนอนไหนอ่ะลูก โอ้ยก็ห่วงหนู
ไม่เอาช่วยกัน
อ๋อ
ช่วยกันอีกอันหนึ่งหนูเอาอันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆมันก็จะหมดแล้ว
อืม
วันนี้ใหม่ร้านไอโจมันไม่
ปี้
ช่วยแล้ว
พี่มนเอากล้วยฮื้อค่ะกล้วยนึ่งค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ร้านไอโจไม่ปิด
อ๋อหนู กินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆได้บำรุงลูกในท้องตัว กินเยอะๆเลย ปี้สมาเตอร์เดี๋ยวเอาวางไว้ขึ้นมากัน
นี่นะห้ามลืม
เออเออเออ วางในที่ผ้าค่ะเนี่ยเออน่ะเดี๋ยวห้านกลัวมันตก อัน
เดี๋ยวเลี้ยงกันไหวไหม
อื ม หายไปเมินเลย หน้าอากาศหนาวบอกว่าไปนอนที่ไหนน่ะ หืมน้องไปนอนที่ไหน
หลังบ้านเรานี่
อ๋อ หนูกินเยอะๆลูก แล้วหนูกินน้ำตัวกินอาหารแม่หนูต้องกินน้ำตัว นะคะ อ๋อตองหนู เนอะเกินลูกกับลูกตัวเดียวไปแล้วเนอะน่าหลายตัวนะ เลี้ยงบ่หวาดบ่ไหว นะหนูกินเยอะๆลูกหนูกินเยอะๆลูก อืม หนูไปไหน อ๋อลูก หนูไม่ต้องกลัวนะคะ หนูหิวหนูก็มาเลย อืม อิ่มแล้วเนาะ อืม เอ๊ะ ท้องอย่างมาแฟบๆหรือว่าเกิดละ แต่นมเปลี่ยนเต้าๆเนี่ย อืม หนูไปล่ะ ไปแล้วป๋า จับนมได้เหรอ จับนมหน่อย หนูโอ้ย อืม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  จะไปละ อืม หนูจะไปแล้วป๋า อ่ะกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆกินน้ำตัวลูกกินน้ำตัว กินน้ำตัว อืม หนูข้ามถนนหนูก็จะไปวิ่งไปวิ่งมาจะอยู่ฝั่งไหนก็อยู่ฝั่งนั้นเลย รถเยอะบางคนก็ขับรถเว้ย อืมเออเอาลูกสะดุ้งลูก หนูสะดุ้งค่ะสะดุ้งสะดุ้ง อืม น่ะน่ะรถ น่ะได้ยินก่อนรถมารถเยอะ <coughs> อืม หนูหิวหนูก็มาเลยตอนเมื่อเช้านะ มาสัก สิบโมงกว่าค่อยมาเนอะ สิบโมงกว่าก็มาเลยตอนเช้าหนูหิวหนูก็มาเลยนะคะ นี่ หืม นมหนูเต่งตึงอ่ะ หนูใกล้จะเกิดแน่ๆเลย หืม มาถึงเดือนหนูเกิดแน่ๆก้อย หืม สามสี่ โอเคนะคะหนูหิวหนูก็มาเนอะลูกเนอะนะหนูก็ไปนอนที่มัน ที่นี้เนอะหลบอากาศหนาวเนอะลูกเนอะ โอ้ยดูหนูมีบ้านก็อย่าเอาหนูเลี้ยงน่ะนี่มันบ่มีบ้านเนาะ มีแค่ห้อง เจ้าเปิ้นตะอืม มีบ้านจะเอาหนูไปอยู่ตัวเนาะ โอเคนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ เอ๊ะสามสีสามสี กริ๊ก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 หืม กริ๊ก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  หนูหิวหนูก็มานะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาเลยอาหารมีตลอดนะคะ มีให้หนู ตลอดเลย บ๊ายบายค่ะ สามสีหันหน้ามาก่อน สามสี นี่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 
แมวล็อกหรือหนูล็อก
อ่าจะล็อกเลยก็ได้ค่ะเออแมวมีขยะแมวมีขยะกับพี่เดี๋ยวแมวจะล็อกคนเดียวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแมวล็อกคนเดียวเจ้า <coughs> นี่ตาอะไรเดี๋ยวหน้าหนูหน่อยชี้ นี่ <laughs> หนูสวยค่ะ